สวัสดีครับ มาดูวิธีการตรวจเช็ค เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ลูกค้าแจ้งว่า น้ำไม่ร้อนครับ ตอนแรกก็เปิดฝาก่อนนะครับ เปิดฝาแล้วเสียบปลั๊กต่อสายปลั๊กลองลองดูก่อนครับ แล้วตัวนี้จะเป็น limit switch นะครับ limit switch นี่จะทำงานตอนแรงดัน แรงดันน้ำเข้านะครับ แรงดันน้ำเข้าแล้ว limit switch จะทำงาน แต่เราจะ ลองใช้ อะไรก็ได้ไปเปิดสวิตช์มันนะครับ คือมันทำงานนะครับ เครื่องทำงานปกติครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ปกติหมด ลองปิดสวิตช์ดู อ่าก็ทำงานปกตินะครับ ทีนี้รู้แล้วว่า ไฟเข้าสวิตช์ทำงานแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเช็คที่ไดแอกนะครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ เช็คที่ไดแอกก็ใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ตั้งไปที่คูณหนึ่ง คูณหนึ่งนะครับ ตั้งไปที่คูณหนึ่งแล้ว ไดแอกจะมีสามขานะครับ ก็ใช้ จิ้มไปที่ขาหนึ่ง สีดำจิ้มไปที่ขาหนึ่งแล้วก็เช็คอีกขาหนึ่งนะครับ สามขานี้ต้องต้องขึ้นขาเดียวนะครับ ต้องขึ้นคู่เดียว ถ้าขึ้น สองคู่แสดงว่าไดแอกเสียนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวคู่ไหนล่ะ เดี๋ยวลองมันจิ้มยากหน่อยนะครับ อ๋อสายพันธุ์ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆลองเทสดูนะครับ อ่าคู่นี้ ขึ้นนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้ก่อน คู่นี้ขึ้นนะครับ มาใส่กับคู่ข้างหลังนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ คู่ข้างหลังไม่ขึ้นนะครับ คู่หลังไม่ขึ้น คู่นี้ก็ไม่ขึ้น แสดงว่าไดแอกใช้งานได้นะครับ แล้วต่อไปก็จะมาเช็คที่ เทอร์โมสตัทนะครับ เทอร์โมสตัทก็ คูณหนึ่งเหมือนกันครับ ลองเช็คดูนะครับ ว่าจะขึ้นไหม เทอร์โมสตัทก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ และจุดสุดท้ายที่ต้องเช็คคือ ไอ ตรงหม้อต้มนะครับ ก็ใส่ขั้วนี้เลยครับ ใส่ขั้วนี้แล้วก็ขั้วนี้ อ่าไม่ขึ้นนะครับ ก็รู้รู้ได้แล้วนะครับว่า จะเป็นที่หม้อต้มเสียนะครับ หม้อต้มเสีย อ่า และอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะเช็คได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดู เสียบปลั๊ก ปุ๊บ แล้วก็ทำให้ limit switch ทำงานนะครับ วิททำงานปุ๊บ มิเตอร์นี้ก็ได้จะได้เห็นชัด ตั้งย่านไปที่ วัด เอ ซี นะครับหกร้อย อ่าลองเช็คนี่เลยครับ ใส่ขั้วนี้กับขั้วนี้นะครับขั้วของ หม้อต้มนี้ครับ ไฟขึ้นครับ แสดงว่าไฟมาจ่ายแรงจ่ายมามาถึงนี่แล้วนะครับแต่ว่าแค่ชุดนี้เขาไม่ทำงานแค่นั้นเอง พอหม้อต้มทำงานแล้ว ตัวนี้จะเป็น ตัวลดหรือเพิ่ม นะครับ ว่าเขาจะ ได้ไหม อ่าตัวนี้ทำงานได้ปกติครับ สรุปว่าจุดเสียคือจุดนี้นะครับ คือหม้อต้มราคาเปลี่ยนตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาอะไรนะครับพันกว่าบาทนะครับประมาณ พันสองพันสามนี่แหละ รวมค่าเปลี่ยนก็ คิดสักสี่ร้อยอะ ราคาบ้านๆเรา เป็นพันเจ็ดร้อยบาทนะครับแต่ก็ต้องปรึกษาลูกค้าก่อนนะครับถามลูกค้าก่อนทุกครั้ง ตอนที่เราจะเปลี่ยนอะไหล่ของลูกค้า ว่าราคานี้ลูกค้าจะรับไหวไหมจะไม่ทำโดยพลการนะครับ สำหรับผมนะครับจะไม่ ไม่เปลี่ยนให้ลูกค้าโดยพลการไม่งั้น ลูกค้าจะว่าเราได้นะครับต้องถามก่อนทุกครั้งว่า ราคานี้ไหวไหม ถ้าไม่แพงเกินไปก็ซ่อมซ่อมไปเลยก็ได้ครับ เหมือนพวกไดแอกเหมือนพวก เอออะไรนะเทอร์โมสตัท ถ้าเสียก็เปลี่ยนไปเลยราคาไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าตัวนี้ต้องต้องแจ้งลูกค้าก่อน ราคามันมันแพงอยู่ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับวิธีเช็คสวิตช์ก็เช็คกันง่ายๆนะครับ วิธีเช็ค เบรกเกอร์เนี่ยใช้ได้ไหม อ่าเราปิดแล้วเราจิ้มไปที่สองขานะครับ จิ้มไปที่ข้างบนกับข้างล่างนะฮะเปิดขึ้นปุ๊บ อ่าถ้ามิเตอร์ดังก็แสดงว่าไฟผ่านใช้ได้ ก็มาจิ้มชุดที่สอง ชุดไฟชุดสายลายนะครับ เปิดขึ้น อ่า นี่ก็มิเตอร์ทำงานปกติครับ แล้วก็ อะไรนะ แล้วก็ limit switch limit switch ก็ จิ้มเลยครับ ว่าจะใช้ได้ไหม ถ้าถ้าปกตินะครับ ถ้าแบบ เราหาสาเหตุยังยังไม่เจอ เช็คเช็คอย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าไฟไม่เข้าเลย เราก็ไม่เช็คตรงนี้ อ่าจิ้มได้ละ เปิดแล้วครับ อ่า แล้วก็มากดที่สวิตช์ตรงนี้ ให้ได้ ถ้ามันเสียมันก็จะไม่ร้อง อ่า เอาง่ายๆเลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เกิดปัญหาบ่อยๆก็คือ ตัวนี้ครับ กรองตัน ก็จะไม่ทำให้น้ำน้ำไม่แรงทำให้สวิตช์ไม่ทำงาน เหมือนกัน มีหลายจุด หรือไม่ก็ ชุดนี้ความร้อนสูง ความร้อนสูง ตัวนี้ตัด บางทีเราก็กดตัวนี้ มันก็ทำงานได้แล้ว แต่นี่ไม่ได้ครับ เพราะว่า หม้อต้มเสีย เปลี่ยนหม้อต้มอย่างเดียวครับ ลองเปลี่ยนดูถ้าไม่คุ้มก็ แจ้งลูกค้าว่าไม่คุ้ม เดี๋ยวลองดูครับ ผมก็ค่อยๆทำไป คลิปนี้ไว้สำหรับคนที่ซ่อมไม่เป็น ที่ตามบ้านนะครับ ที่จะเช็คก่อนเผื่อเผื่อทำได้ นะครับ บางทีก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะ แต่ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ หรือไม่กล้าซ่อมก็ ส่งช่างเลยก็ดีครับ เพราะว่าพวกนี้เครื่องใช้ไฟฟ้ามันอันตรายมาก พลาดนิดหน่อยก็ แอร์ครับ บ้านผมเรียกแอร์ เดด <laughs> หลักการทำงานก็ไม่เยอะครับ สามสี่จุด ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ตัวนี้หม้อหม้อต้ม ดับเบิลยู เอส สามสาม ของชาร์ป ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ณ ตอนนี้ ถ้าเปลี่ยนพวกนี้ก็จะไม่แพงเท่าไหร่แล้วครับ ก็จะไม่ไม่หนักใจเปลี่ยนได้เลยดีกว่า เปลี่ยนผมจะเปลี่ยนเลย แต่ถ้า พวกนี้ ไม่เสีย สันนิษฐานว่าตัวนี้เสียได้เลย ราคาหนักกว่าเพื่อนหนักที่สุดใน เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับ อ่ะจะได้แจ้งลูกค้า ค่อยๆแก้ไขค่อยทำไป ลองดูเผื่อเผื่อลูกค้าบางคนก็บอกว่าเปลี่ยนได้เลยนะครับเพราะว่าซื้อใหม่ก็ สองพันห้า สองพันเจ็ด หรือช่วงโปรลดราคาหน่อยก็ บางทีก็เคยได้ซื้อ พันแปด แต่ถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สำหรับราคาที่ผมเช็ค เช็คอะไรแล้ว ก็ลองดูครับ ว่าจะยังไงดี เดี๋ยว ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ ช่วงนี้ยุคโควิดยุคต้องประหยัด อันไหนซ่อมได้ก็ซ่อมอันไหนซื้อใหม่ได้ก็ซื้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวลงให้ให้ใหม่นะครับ ครับผม